เกมสุดท้ายในเวลา 18 นาฬิกาในวันเสาร์นะครับนั่นก็คือเกมระหว่างสุพรรณบุรีจะพบกับเชียงใหม่ สุพรรณบุรีจะได้กลับไปเล่นในบ้านนะครับหลังจากนัดที่แล้วเนี่ยก็บุกไปเยือนบุรีรัมย์แล้วได้แต้มออกมา ก็ได้ลงเล่นในบ้าน ของตัวเองนะครับแต่เพียงแค่ว่ายังไม่มีแฟนบอลเท่านั้นเอง นัดที่แล้วเนี่ยอเดบาโยกาเดโบได้1แต้มที่แบบเป็นแต้มใหญ่เลยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือวิธีการที่ชัดเจนของอเดบาโยคือการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับแม้ว่าปีนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปีที่ทางสุพรรณบุรีของอเดบาโยยังมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของตัวผู้เล่นโดยเฉพาะตัวต่างชาติค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่เราเห็นก็คือเรื่องของวินัยในเกมรับคือหัวใจของสุพรรณบุรีในยุคของอเดบาโยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับสิ่งที่อเดบาโยทำก็คือเล่นให้เหนียวรับให้แน่นถ้าไม่เสียประตูเนี่ยเขาจะยื้อได้แล้วพอยื้อได้เนี่ย วิธีการในเล่นการเกมรุกจะค่อยๆมาเหมือนเกมที่เราเห็นกับบุรีรัมย์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเน้นรับเลยซื้อเหมือนซื้อเกมรับอ่ะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าการเล่นแบบนี้ก็มีความเสี่ยงพอสมควรเหมือนกันนะครับคือถ้าเสียประตูก่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานยากเลยแต่ว่า ในปีนี้เนี่ยออกสตาร์ทด้วยการเล่นหลัง3ซึ่งเป็นตัวไทยหมดด้วยนะครับ อันนี้น่าสนใจมากเพราะปกติแล้วก็จะมีโครงเป็นตัวเซนเตอร์สักคนหนึ่งเป็นตัวต่างชาติแต่ปีนี้นะครับทั้งสุพรรณทองสงสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วแล้วก็ปิยชนกดาลิศเนี่ยเป็นตัวไทยหมดซึ่งนัดแรกลงเล่นกับบุรีรัมย์ถือว่าทำผลงานได้ดีนะฮะคือแต่ละคนก็มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บอล เชิงบอลหนักของสุพรรณนะครับไป ประสานกับปิยชนกที่รูปร่างสูงใหญ่ความแข็งแกร่งแล้วก็บอลสมองอย่างสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วที่จะเป็นตัวคอยเก็บทุกอย่างในแผงทั้งหมดเนี่ยมันดูลงตัวนะผมว่ามันดูลงตัวแต่ว่าก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าพอเป็นหลังไทยแล้วเนี่ยมันก็ยังคงจะต้องเจอบททดสอบอีกค่อนข้างเยอะเกมกับบุรีรัมย์เนี่ยถามว่ามีช่องให้บุรีรัมย์เจาะขนาดไหนก็ต้องยอมรับว่ามีพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่เพียงแค่ว่าบุรีรัมย์เองก็ฉกฉวยโอกาสตรงนั้นไม่ได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้ามั่นใจในแผงตรงนี้เนี่ยการยืนต่อไปของ3เซนเตอร์ตัวนี้ผมก็มองดูว่าเป็น3คนที่ถึงวัยแล้วนะครับที่จะต้องขึ้นมาเป็นตัวหลักทั้งหมดแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่พวกเขาจะได้แสดงออกด้วยนะครับแผงมิดฟิลด์เนี่ยนำโดยนักเตะใหม่ทั้งคู่นะครับลอสดาคาราบูเอที่มาจากราชบุรีจับคู่กับเดียโก้ซึ่งก็เป็นนักเตะบราซิลนี่คือแกะกล่องเลยนะครับแต่คาราบูเอนี่ถือว่ามาอยู่ที่นี่แล้วโดดเด่นมากคือผมมองว่าบอลอย่างคาราบูเอเนี่ยเหมาะกับสไตล์ของทางสุพรรณพอสมควรก็คือเป็นบอลที่ทำได้ทุกอย่างนะครับเล่นเกมรับได้คุมจังหวะได้ไปกับบอลได้จ่ายบอลได้ซึ่งนัดแรกที่ช้างอารีนานี่เห็นแล้วว่าเขาเด่นมากๆนะครับแต่ว่าต้องมีตัวช่วยเขาซะหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวริมสองฝั่งดูยังไม่ค่อยดีเขาเรียกว่ายังต้องปรับซะหน่อย ชยพลซับมานะครับเป็นตัววิงขวาที่ใช้งานมาตั้งแต่ปีที่แล้วยืมมาจากเมืองทองปีนี้ได้โอกาสต่อเนื่องแต่ว่า เขาเองก็ต้องขยับ เรื่องของบทบาทมากยิ่งขึ้นได้สุเกะซาโตะฝั่งซ้ายมาถือว่าผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับจากฝั่งซ้ายที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยแต่เพียงแค่ว่าเขาเองก็ต้องขยับความ มีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นกว่านี้ ปัญหาอยู่ที่เกมรุกแล้วล่ะนะครับซึ่งนักเตะอย่างดานิโล อาเวสจากนัดแรกในดูเงียบไปหน่อยแต่ก็เข้าใจได้ว่านักเตะใหม่ด้วยนะครับไปเจอกับบุรีรัมย์ซึ่งแข็งแกร่งด้วยแน่นอนว่าการที่จะไปเจาะบุรีรัมย์เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายอยู่แล้วคราวนี้ก็ต้องมาวัดดูว่าพอมาเล่นเกมในบ้านแล้วนะครับว่าเขาจะสามารถที่จะพลิกแพลงหรือว่ามีทีเด็ดมากน้อยขนาดไหนนะครับ ตัวอย่างแพทริก ไรเชลเราเห็นอยู่แล้วล่ะว่าเป็น นักเตะสไตล์ประมาณไหนเพราะฉะนั้นเกมรุกเนี่ยผมว่าเดี๋ยวต้องขอดูชัดๆอีกทีหนึ่งเพราะว่าเกมกับสุพรรณบุรีที่ไปเยือนบุรีรัมย์เนี่ยเล่นเกมรับซะเป็นส่วนใหญ่และก็รอสวนนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อาจจะได้พิสูจน์ในเรื่องของเกมรุกว่า มีทีเด็ดมากน้อยขนาดไหนคราวนี้เจอคู่แข่งอย่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับเป็นทีมที่น้องใหม่ขึ้นมาแต่ว่าพอไปดูเรื่องขุมกำลังตัวผู้เล่นแล้วก็ไม่ใหม่เลยนะครับนัดแรกเนี่ยเล่นในบ้านที่สมโภชเชียงใหม่700ปีแล้วก็แพ้ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดมา การออกสตาร์ทแบบนี้กดดันแน่นอนนะครับสำหรับทางโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพที่ต้องยอมรับว่าเป็นปีที่พวกทางด้านของ โค้ชอั๋นเองเนี่ยต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับในการที่คุมทีมมา2ปี และทีมตกชั้นทั้ง2ปีจริงๆโค้ชอั๋นเป็นโค้ชที่ มีฝีมือนะครับเป็นโค้ชรุ่นใหม่ไฟแรงที่มีฝีมือแต่ว่าการทำงานของโค้ชอั๋นเองถ้าจับดีให้ดีๆเนี่ยเขาเป็นคนที่มีรายละเอียดในเกม <coughs> ขออภัยครับค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า เป็นโค้ชที่มีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนแต่เพียงแค่ว่า ต้องใช้เวลาในการปรับจูนทีมนะครับอย่างที่เราเห็นว่าโค้ชอั๋นสามารถสร้างพัทยายูไนเต็ดต่อเนื่องมาเป็นสมุทรปราการซิตี้ได้ ขึ้นมาเป็นทีมระดับเลขตัวเดียวได้เนี่ยเพราะว่าเขามีเวลาในการปลุกปั้นผู้เล่นระบบวิธีการนักเตะเข้าใจนะครับนั่นก็คือส่วนหนึ่งที่โค้ชอั๋นต้องการเวลาไม่เหมือนกับการไปคุมเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ FC เนี่ยไปคุมในเลขปลายเลขแรกต่อเลข2ซึ่งแน่นอนการคุมทีมด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างเข้าไปไม่ได้เลือกตัวผู้เล่นในการเสริมทัพ แล้วก็เป็นทีมน้องใหม่ไปได้เล่นในบ้านด้วยนั่นก็คือส่งผลสุโขทัยที่ได้เข้าไปปลูกปั้นในช่วงแรกเราก็จะเห็นว่ามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของตัวผู้เล่นในช่วงตลาดที่มันเปิด2รอบ3รอบเนี่ยโดยเฉพาะตัวต่างชาติที่ไม่นิ่งสักทีนะครับมันก็เคลื่อนไปซะหมดนั่นก็คือปัจจัยที่ทำให้เห็นว่า2ปีเนี่ยมันมีเหตุและผลอยู่แต่เพียงแค่ว่าที่เชียงใหม่ยูไนเต็ดเนี่ยเรื่องของตัวผู้เล่นมีให้เลือกค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ขุมกำลังเนี่ยไม่ใช่ทีมน้องใหม่เลยนะครับเพราะว่าตัวไม่ว่าจะเป็น เมลวินเดลูยานิกโบลี่ทวินบุตรสมบัตินะครับตัวอย่างบวรตาปากรกฎวิริยะอุดมศิรินะครับเอฟซันบริซิโอนนท์ม่วงงามจากเกมนัดแรกเนี่ยถือว่าพวกเขามีประสบการณ์ในลีกสูงสุดมาแล้วนะครับเพียงแค่ว่าการเล่นให้ลงตัวแล้วก็ การ เล่นแล้วก็ได้ตามแทคติกของโค้ชอันเนี่ยมันจะคลิกตอนไหนเท่านั้นเองเกมกับทูแบงคอกเนี่ยสู้ได้ครับแต่เพียงแค่ว่าพอได้ประตูแล้วเหมือนกับเป็นเล่นรับซะมากกว่านะครับ ไปเล่นรับมากไปหน่อยเท่านั้นเองผมมองว่าเรื่องประสบการณ์ของนักเตะภายในทีมที่พอมารวมกันเป็นทีมแล้วมันก็ต้องนับหนึ่งกันใหม่หมดนี่คือจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมเลยมองว่าเกมนี้เชียงใหม่ถ้าไปแล้วสู้ตามสไตล์ของตัวเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีแต้มออกมานะผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่ สูสีนะครับสุพรรณในการสร้างก่อร่างสร้างตัวใหม่แต่ระบบวิธีการของเดบโยชัดเจนกับทีมอย่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่สายภาพดูไม่เป็นรองแล้วก็เผลอๆดีกว่าด้วยในบางตำแหน่งเนี่ยอยู่ที่ว่าอยู่ที่ตัวเองแล้วผมเชื่อนะครับว่าเชียงใหม่มีโอกาสมีแต้มจากเกมนี้นะครับ